<laughs> ลูกยิ้ม
สวัสดีครับ
อืม
ถึงแล้ว วัดโคกตะโก อำเภอนางรอง สถานที่กว้างขวางครับ กว้างแบบ เดี๋ยวเข้าว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเข้าว่าเมื่อกี้
อะดึ
บัตรเท่าไหรครับเมื่อกี้20,000 20,000ใบมันลาดชะมั่งบ่เนี่ย คอนเสิร์ตลาดชะมั่งเนี่ยดิ20,000ใบ 20,000 คน เดี๋ยวนะ20,000 คนมันต้องมันเต็มเลยนะเนี่ย
อ่า
ดูที่ดิ
ก็ใหญ่โพด อ่า
คำว่าสาวน้อย
อืม
คำว่าสาวน้อยนี่ต้องเอ็กกับทุ่งนาไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม
ครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับห้องสิริถือลงแต่ทุ่งนา เพราะว่าหนึ่งคณะกรรมการการจัดงานเขาก็ต้อง อยากให้พื้นที่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับ ขณะเมื่อคืนนะเมื่อคืนอยู่ที่อำเภอลำดวน
อืม
เพิ่นว่าเป็นสนามปราบเซียน นะครับเพราะว่าไม่มีคนเลย
อ่า
แต่ วงเราไปเมื่อคืนนะครับคนก็
แทบจะไม่มีที่ยืน
เกือบหมื่น
เออ
ก็เกือบหมื่นนะบัตร120
อืม
บัตร120เกือบหมื่นคน
ถือว่าบรรยากาศดีนะนี่
เอาพอหมอลำขบวนเหรียญเดี๋ยวพอ
<laughs> พา
หมอลำขบวนเหรียญ ออกไปก่อนออกไปข้างนอกก่อนหมอลำขบวนเหรียญ
อ๋อ
หมอลำขบวนเหรียญ
<laughs> หนูก็เรียกว่า
ครับผมคือสภาพผมย่างกลับไปกลับมาดิ
เหนื่อย
ผมเมื่อยย้อนด้วยนี่
ขนาดเดินแค่นี้ เอออาจสิไปหากินข้าวค่ะ อยู่ข้างหน้าพูน
บรรยากาศดีครับ เครื่องเสียงเขาสิดังทั่วบ่เลย หนึ่งลม พี่น้อง ที่ไปดูนะครับคอนเสิร์ตเฮาช่วงลม 3-4 มื้อว่าหั่นนี่ครับ
อืม
บางคนก็ว่าเสียงฟังน่ะบ่ฮู้ยินแหน่บางคนก็ว่าเสียงฟังนี่บ่ฮู้ยินแหน่ นะครับ เพราะว่าด้วยลมนะครับว่าผมโทษสภาพอากาศก็ได้ นะครับ ลมมันบ่สู้อีหลีครับ บ่มีลำโพงรุ่นใดสู้ลมได้ครับ มันสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับแม่นเร่งไปมันก็บ่ได้เฮ็ดให้ดังขึ้นครับ แม่นเร่งก็บ่ได้เฮ็ดให้ดังขึ้นเร่งขึ้นมันได้ลมมันก็พัดหนีคือเก่า นะครับ สู้ไม่ได้จริงๆ ถ้าลมนะครับ ฝนผมยังสู้ได้เด้ฝนผมเปิดตากฝนได้
ป้าแป๊บนึงมายืนฝั่งนี้แสงมันเข้า อืม
ฝนนี่สู้ได้ ร้อนสู้ได้
อืม
นะครับ แต่ลมไม่สู้จริงๆนะครับ ลมผมบ่สู้อีหลี สู้ไม่ได้แม่นเร่งขึ้นก็มีแต่ยังแต่สิขาดทิ่มครับ
อืม
แม่นเร่งขึ้นมันก็บ่ได้ดังขึ้นหรอกครับ
อืม
โดยลมพี่น้องบางคนอาจจะบ่เข้าใจ นะครับ ถึงเร่งไปมันก็พัดหนีเอาไหมครับ เหมือนเขาเป่าควันนะฮะ เหมือนเขาเป่าควันใส่พัดลมครับอันเขาเป่าควันไปหลายปานใดลมก็พัดควันตัวนั้นหนีคือเก่า
อืม
ครับ
อืม
มันไม่ได้ ช่วยให้ กำลังแรงขึ้นนะครับ มีอย่างเดียวสู้ไม่ได้ก็คือ ทำได้อย่างเดียวคือทำใจ คือมื้อนี้ฮะสถานที่โล่งแล้วก็ลมแห้งนะครับ ผมก็คิดไว้แล้วว่าถ้าลมแรงผมก็ทำใจไว้รอแล้วนะครับแต่ทำใจไว้รอแล้ว ถ้ามันดีก็ดีไปถ้าลมพัด ถ้าลมหมุนหรือลมดีเนี่ยก็โอเคไปนะครับแต่ถ้าลมแห้งไปทางเดียวเลยอ่ะไปทางใดทางหนึ่งจังซี่ หรืออย่างเช่นลมพัดกลับหลังจังซี่นะฮะ พัดกลับหลังเร่งมันได้ก็บ่สู้ครับไม่มีลำโพงรุ่นไหนสู้ลมได้ อันนี้กล้า พูดได้เลย ต่อยใบละล้านครับ ก็บ่สู้ลมบ่สามารถสู้ลมได้มีอย่างเดียวเราจะทำเสียงยังไงให้มันสู้ลมได้นิดนึงนะครับ
อันนี้ให้ความรู้เรื่อง
แต่มันไม่มีลำโพงรุ่นไหนสู้ลมได้หรอกในโลกนี้ไม่มี นะครับ ภัยธรรมชาติ เขาก็มีแต่เอาความถี่ ตัวใดที่มันพอสู้ได้พอให้คนหูยินได้นะครับให้มันดังเต็มประสิทธิภาพเหมือนอากาศนิ่งๆอ่ะ เป็นไปไม่ได้นะครับ
หนู
ก็เลยอากาศนิ่งดีที่สุดนะครับ
อืม
เย็นเฉยๆก็ได้เย็นเฉยๆก็ได้หรือร้อนเฉยๆก็ได้ ฝนเฉยๆก็ได้ แต่ถ้ามีลมยังไงก็ไม่สู้แม้กระทั่งเวทีก็ยังบ่สู้ลมครับ ไม่กล้าสู้ลมเราดึงทุกอย่าง ทั้งเชือกทั้งสลิง ก็จะ safety ทุกจุดนะครับ เพราะช่วงนี้ลมแรงก็ ให้กำลังใจพี่ๆหมอลำหลายๆวง นะครับที่สู้กับลมตอนนี้นะครับยิ่งฉากใหญ่ๆยิ่ง สูงๆนะครับ หมอลำพี่ๆหมอลำทุกๆวงก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ฉากใหญ่เวทีสูงนะครับ
อืม
ก็ต้องสู้กับลมในช่วงนี้นะครับอลิสยังไม่สู้ลมเลยเห็นไหมหน้าแดงแล้ว
อืม ขี้มูกไหลแล้วค่ะ
ขี้มูกไหลแล้ว ช่วงนี้พี่น้องอาจจะบ่ได้เห็นอลิสอยู่อันฮันมิกโดนนะครับเพราะว่าเพิ่นต้องฟ้าวเข้าไปเพราะมันลมมาก
อืม
ลมเย็นนะครับเดี๋ยวอลิสบ่สบายนะครับตอนนี้ก็น้ำมูกไหลแล้ว มาเลี้ยงเจอกันครับพี่น้อง บัตรหน้างานเท่าไหร่ครับ บัตรหนังงานเท่าไหร่พ่อ120แต่บัตรขายไปแล้ว20,000ใบ
120
เออผู้ใดบอกอินมาหนางาน นะครับผู้ใดบอกอินมาหนางานก็ หมูใส่เขาบอกอินทอง
เออ
โอเค
ยังไม่โอเค
ถ่ายบรรยากาศก่อนเดี๋ยวขอคุยโทรศัพท์
<laughs> โอเคไม่โอเค นี่ค่ะ
แม่น แม่น กินกูนี่แหละกำลังใจนี่แหละตรงหน้า เออ ตรงหน้าถึงตรงหน้า800ไร่
ตอนนี้ยังบ่ลมแห้งค่ะอากาศเย็นๆ เย็นสบายอยู่ค่ะตอนนี้
มีตัวนั่นล่ะ เออ
ว้าเป็นไงลูกโอ้ยน้ำมูก ตอนนี้ก็อลิสกับ ก่อนที่จะ check sound แล้วนี่ประมาณ check sound แล้วค่ะก็พาอลิสไปนอนค่ะ ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆก็ตื่นก็ยังสิไป พาไปส่งน้องค่ะบ่แม่นบ่ได้นอนเด้อค่ะอลิสนอนค่ะอลิสสินอนกลางเว็นค่ะตื่นบ่าย 3เดี๋ยวแม่ไปอุ้มลูก ตื่นไอ้บ่าย 3กลางเว็นนี่นอนยาวเลยค่ะ จ้าลูก อุ้มแน่ว่าซั่น
เอออุ้มแม่ถ่ายคลิปอยู่ไปเดี๋ยวไปกับแม่โอเคครับแรกเจอกันครับที่วัดโคกตะกู
จ้ะ ว่านะยกมือไหว้ลูกยกมือไหว้
เลยวัดมานิดนึงนะเออไม่ได้อยู่วัดอยู่วัดตั้งไม่ได้เราเลยมาที่ทุ่งนา
โบกมือบ๊ายบายลูกโบกมือบ๊ายบายแล้วแม่ปิดคลิปแล้ว
บ๊ายบายโอเคไปเจอกันนะครับมื้อแรงอยู่โคกตะโกมืออื่นอยู่ที่กบินบุรี
จ้าสวย
นะครับ
ดูลูกว่ายนะ
มืออื่นอยู่ที่กบินบุรีนะครับอากาศมื้อนี้ดีบ่เย็นบ่หนาวเกินไปนะครับแต่ลม
โอเคค่ะ ไปจะพารีบไปกินข้าวก่อน
โอเคครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ